สวัสดีครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สวนดาวเรืองนะครับ อยู่ที่สวนดาวเรืองบ้านหนองไลนะครับวันนี้สิเป็นไร่มาดามดาวเรืองนะครับ อยู่ที่บ้านหนองไลตอนนี้เดี๋ยว พาไปเบิ่ง ว่า เพิ่นเก็บ ดาวเรืองนะครับ เพิ่นเก็บดาวเรืองเอาไปใส่กระทงว่าซั่นพอดีทางวัดสิจัดงานลอยกระทงคือกันก็เลยสิมา หาดาวเรือง ขี่รถผ่านกะเห็นสวนดาวเรืองพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปถามโยมว่า ปกตินี่ปลูกตลอดทั้งปีบ่จั่งซี้นะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจก็อยากจะได้ดาวเรืองสิมารับอยู่นี่หรือว่าจัดส่งบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง นะครับอันนี้คือเพิ่นบอกว่าให้เก็บเอาเลยเพราะว่าโละแล้วนะครับก็สิปลูกชุดใหม่ขึ้นมานะครับ ปลูกชุดใหม่ขึ้นมา ก็บ่ไกลนะครับนี่ อันนี้ถนนใหญ่ถนนนี่สิเป็นกันทรวิชัยยางตลาดเนาะ เส้นกันทรวิชัยยางตลาดนะครับ มากก็สิเข้าปากทางบ้านหนองไลมาบ่ไกลนะครับ ประมาณ100เมตร150เมตรก็ฮอดแล้วนะครับ อันนี้คือ เก็บได้เลยนะครับ เก็บได้เลยตรงนี้
เก็บเอาเลยจ้า ส่วนทางพี่มันจะบ่ค่อยรอดปานใดดอกดินเอาเลย
เดี๋ยวพามาเบิ่งโยมเพิ่นกำลังเก็บ อันนี้เก็บไปใส่กระทงคือกันบ่
จ้าเก็บไปใส่กระทง
โอ้
อันอยู่บ้านไหนค่ะพระอาจารย์
นี่ กระดอกยังไงอยู่โน่นสะแบง
บ้านไหน
นี่บ้านคำเลี้ยงบ้านโน่นสะแบงบ้านหมอลำนี่แหม
โอ้จ้าจ้า
บ้านหมอลำใจเกินร้อย
โอ้เสียดายบ่มีกรรไกรมาเทื่อ
<laughs> บ่ได้มีอุปกรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอื้อนเพิ่นให้
นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่ง โยมก็กำลังเก็บคือกันเพิ่นว่าโละแล้วว่าซั่น
โลกแล้วจ้า
โละแล้วกำลังสิเอาชุดใหม่ กำลังเฮ็ดชุดใหม่อยู่นะครับ โอ้เฮ็ดเป็น สวนดาวเรืองเลย มาดามดาวเรืองว่าติ
จ้ามีสวนหลาย
โอ้
มีสวนหลายบ่แม่นมีแต่สวนนี้
ไปสอบถามแม่ ไปสอบถามแม่ว่า แม่ปลูกดาวเรืองมาโดนไป
โดนแล้วจ้า6-7 ปีแล้วเด้
ป๊าด7 ปี
7-8 ปีแล้วเด้
7-8 ปีแล้ว ไอ้ปกติสวนเฮานี่ปลูกอยู่ไสแหน่
สวนนั่นรับลูกสวนนี่อยู่ทาง
เข้าไปใกล้ๆ เสียงจะได้
ขอนแก่นก็มี
โอ้บ่แม่นแต่สารคาม
อยู่ จ้าชนบทมีร้อยเอ็ดมีวาปีมี
ขอนแก่นก็มี อืม
กาฬสินธุ์มี
โอ้โห อ้อมเลยตัวนี้
แล้วก็แถวบ้านแถวใกล้ๆนี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าอยากปลูกให้เขาเจ้าก็ปลูกผู้ละ2,000 3,000ต้น
โอ้แต่ว่าไอ้บ้านของแม่นี่คืออยู่บ้านหนองไร่นี่บ่
ก็รับ จ้าบ้านหนองไร่
โอ้บ้านหนองไร่เลย
อืม
โอ้แต่ว่าก็คือปลูกไว้หลายหม้อง
จ้าปลูกไว้หลายหม้องคือให้เพิ่นปลูกให้แล้วเราเอาต้นกล้าให้เพิ่นไปปลูกให้แล้วเรารับซื้อคืน ซื้อคืนทุกดอก
โอ้ก็คือเราเอาต้นกล้าให้เขาไปปลูก
จ้า
เอาให้เขาไปเพาะ แล้วเราก็รับซื้อคืน
จ้า จ้า เดี๋ยวบอกเพิ่นเอา อั่น ถุงเอาอุปกรณ์ออกมาตัดให้
อืม
เทื่อเพิ่นอยากเอาบุญ
ป๊าดอันนี้ก็บ่แม่นเกือบ2ไร่พู้นบ่เนี่ย
จ้ะ ประมาณนั้นทางโน้นนั่นก็เพิ่งปลูกแล้วมื้อวานนี่10,000 กว่าต้น
ป๊าดเบิ่งเนี่ยสุด ลูกหูลูกตา หมื่นกว่าต้นที่ปลูกใหม่ตอนนี้
จ้ะ
แสดงว่าปลูกตลอดทั้งปี
บ่มีจ้ะ
โอ้ ปลูกตลอดนะครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้
ป้าอยากสนใจอยากเฮ็ดบุญบ่
นะครับปลูกตลอดทั้งปีนะครับ นี่โอ้เบิ่งแหน่
ป้าเอามีดตัดกับถุงออกมาตัด อั่น
เต็มเลย อันนี้ขนาดว่า
ให้อั่นดอกไม้ หลวงพี่เพิ่นแหน่นี่
เพิ่นโละแล้วได้เพิ่นก็เลยอยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนำนะครับก็เลยว่าให้เก็บเอาได้เลย หรือว่า
แม่นอยู่ป่าตาลจ้ะ
ช่วงนี้เนาะช่วงลอยกระทงนะครับ ช่วงลอยกระทงผู้ใด
ที่โตนเพิ่นนั่นนะ เอาถุงเอาหยัง
สนใจอยากเอาไป
จ้ะ
ใส่กระทงก็โยมก็คือให้มาเก็บได้ว่าติเพราะว่าชุดนี้ถือว่าเราโละแล้วบ่
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ผู้ใดอยากจะเอาไปเฮ็ดกระทงเฮ็ดหยังก็มาเก็บได้ว่าติ
ลงจ้ะ จ้ะ เก็บได้จ้ะ
โอ้นี่
มันใช้ได้นะ
เพิ่น
เพราะว่าอันท้องมันนั่นน่ะเห็นบ่มันลาย
ไปเบิ่งใกล้ๆ
แต่ว่าเราไปเสียบทางนี้ลงเนาะ
อืม
ถ้าเกิดพระอาจารย์อยากไปโปรยเนาะ มันก็โปรยได้จ้ะ
อืม
โปรยได้
อืมนี่
จัดงานกระทงบ่จ้ะ
ลอยกระทงคือกัน <chuckles> จัดอยู่
เดี๋ยวไปใส่กระทง
จัดอยู่บ้าน
เดี๋ยวให้แม่ออกเพิ่นออกมาเฮ็ดช่วย
อืมเข้าไปถามแม่ใกล้ๆคันสมมุติผู้ใดอยากจะสอบถามติดต่อสอบถามจั่งซี้เรามีช่องทางการติดต่อสอบถามจั่งใดแหน่ทางใดแหน่
ก็ทางอั่นมี YouTube อยู่ได้ใน YouTube ก็ไปเบิ่งเข้าไปในเพจ
อ๋อ ช่องหยังน้อ
ไปเบิ่งในเพจก็ได้จ้า เพจไร่มาดามดาวเรืองจะเห็น
ไร่มาดามดาวเรือง
จ้ะ
พิมพ์เป็นเพจหรือเป็นเฟซ
เป็นเพจ
อ๋อเป็นเพจไร่มาดามดาวเรืองพิมพ์เข้าไป
จ้ะพิมพ์เข้าไปเลยจะเห็น เพราะว่าลูกสาวเพิ่นได้แฟนฝรั่ง
โอ้
เพิ่นเป็นคนส่งเรื่อง เพิ่นเป็นคนเรื่องตลาด เพิ่นเฮ็ดตลาด
อืม
ส่งเป็นคนแล่นส่งดอกไม้ให้
โอ้แสดงว่าเราส่งทั่วประเทศบ่หรือจั่งใด
จ้ะ ส่งปกติแล้วแต่กี้นี่ส่งปากคลองตลาดกรุงเทพ
อ๋อปกติส่งปากคลอง
จ้ะ บัดนี้มาหยุดส่งปากคลองอยู่ประมาณ2 ปี
อ๋อช่วงโควิดเนาะ
จ้ะ ช่วงโควิดนี่ส่งขายเอง ปลูกเองขายเองให้คนมาส่ง มาส่งแล้วเราก็ปล่อยออกนำแม่ค้าแถวบ้านเราจั่งซี้แหม
อืมแต่ว่าช่วงนี้ก็คือกลับไปส่งปากคลองได้แล้ว
บ่ไปจ้ะ
บ่ไปแล้ว <laughs>
บ่ไปแล้ว คือเราเฮ็ดเองขายเอง
โอ้
คือเป็น อั่น ธุรกิจของเจ้าของเอง
แสดงว่ามีผู้มารับอยู่นี่แล้วก็มี
มีผู้มารับก็มี ส่วนมากก็สิมีผู้เอาผู้ละ20,000 30,000 ดอก 50,000 ดอกจั่งซี้
โอ้นับดอกเลย
แม่น
เราคิดจั่งใดดอกแบบนี้
ถ้าจั่งรุ่นนี้เดี๋ยวนี้อยู่ราคาร้อยละ40 บาท
โอ้
30 40 รุ่นนี้รุ่นน้อยสุด
100ดอก40บาท
จ้ะ
โอ้
วันเถาะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ ณ เดี๋ยวนี้ร้อยละ60 บาท เพราะว่าช่วงนี้มันเทศกาลลอยกระทงราคาสูง แต่ว่าถึงมันต่ำขนาดต่ำก็สิอยู่50 บาท
อ๋อต้องคัดไซส์นำ
คัดไซส์
โอ้
ถ้ารุ่นนี้ก็สิอยู่80
โอ้
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็สิอยู่บาทหนึ่ง
โอ้
ธุรกิจทางสวน
อันนี้คือเป็นสวนดาวเรืองนะครับ ขอเบอร์โทรติดต่อแหน่ บอกเบอร์โทรแหน่
แต่เบอร์โทรบ่
แม่
065
065
11
11
79
79
384
384
จ้ะ แม่หยาด
แม่หยาด
จ้ะ
แม่หยาด หรือว่าจะเข้าไปเบิ่ง
ทางวัดก็เคยมีติดต่อมาเอาต้นกล้าไปปลูก
อ๋อ
ไปให้เณรน้อยปลูก เพิ่นก็ให้เณรน้อยตัดมาส่ง
เออ
ยามตลาดเพิ่นก็มีรายได้
โอ้ เนี่ย ดี
นักเรียนเอาไปปลูก
ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพทั้งในชุมชนนำเนาะ
จ้า
ในทางชุมชนนำ
จ้างคนอยู่ในบ้านนี่ล่ะ แพ็คตัดซอย เฮาสิตัดเองก็บ่ไหว หลายสวนเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องปลูกหมุนเวียนกัน สิปลูกหม่องเก่าบ่ได้ จะเป็นโรค
โอ้
อันนี้ก็โดนแล้วเนาะ ตัดโดนแล้ว
ปกติเฮาปลูกเทื่อนึงนี่เฮาสามารถเก็บได้ประมาณจักรอบ
20-30 รอบพุ้นแหละ
โอ้
เฮาดูแลได้
20-30 รอบ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาดูแลเรื่องอันพวกเพลี้ยพวกหยังซี้เนาะ
จ้ะ ดูแลพวกเพลี้ยพวกหยังนี่ล่ะ ปกติดอกงามแล้วเฮาก็ใส่กระทงใส่ได้อยู่
เอาผู้ใดอยู่ใกล้เด้อ กันทรวิชัย บ้านหนองไร่ ขึ้นตำบลหยังก่อนนะ
ตำบลโคกพระจ้ะ
ตำบลโคกพระ บ้านหนองไร่ ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดอยู่ใกล้ มื้อนี้วันที่ 6 แล้วเนาะ 7 มื้ออื่น 8 ลอยกระทงนะ ผู้ใดอยู่ใกล้มาเก็บไปใส่กระทงได้ หรือว่าอยากจะเอาไปบูชาพระนะ ในวันพระ วันศีลจังซี้กะ แวะเข้ามาเอาได้ อันนี้คือเฮาปล่อยฮอดยามใดนี่ จนกว่าสิเบิดหรือว่า
ก็แล้วแต่อันจนกว่าสิเบิด
อ๋อ จนกว่าสิเบิดเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้แวะมาเอาได้
คิดว่ามันใส่ได้ก็มันสิได้ใส่ได้
นะ แม่หยาดเพิ่นให้ฟรีมาเก็บเอาเลยว่าซั่น <laughs> อยู่ทางเข้าบ้านหนองไร่นะ ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดึงเส้นตะกร้าได้หลายบ่จ้า
ได้หลายอยู่ เดี๋ยวเอาไปห้อย